นะครับมาสู่ขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการเริ่มต้นความมั่งคั่งของทุกท่านก็คือเรื่องของการจัดทำงบการเงินส่วนบุคคลซึ่งเมื่อสักครู่นะครับได้มีการ เอ่อเกริ่นไปบ้างแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของงบดุลส่วนบุคคลก็จะประกอบด้วยเรื่องของฝั่งที่เป็น สินทรัพย์นะครับฝั่งที่เป็นหนี้สินแล้วก็ความมั่งคั่งนะครับมันตอนนี้เราจะมาลงไปในรายละเอียดว่าเราจะจัดทำงบดุลส่วนบุคคลกันอย่างไรงบการเงินส่วนบุคคลจะมีสองแบบนะครับอย่างแรกคืองบดุลนะครับซึ่ง อาจจะได้เห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับคือเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับก็จะเป็นสองส่วนที่เป็นงบการเงินข้อมูลทางการเงินส่วนบุคคลที่อยากให้ทุกคนได้ลองจัดทำนะครับเพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองได้เรียนรู้ก่อนนะครับว่าหากสถานการณ์เงินปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราควรจะปฏิบัติเช่นไร นะครับในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของงบดุลนะครับเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วงบดุลก็จะมีส่วนที่เป็นเรื่องของแสดงสถานะทางการเงินนะครับของณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับซึ่งต้องมองว่าถ้างบดุล ส่วนนี้นะครับสินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สินหรือไม่มีหนี้สินเลยจะเป็นงบดุลที่สมบูรณ์แบบมากนะครับต้องมองว่าการมีงบดุลเช่นนี้สะท้อนให้เห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างเช่นกันนะครับ การก่อนหนี้มากเกินกำลังหรือไม่นะครับการมีรายได้แล้วนำไปกระจุกตัวอยู่ใน ด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่อาจจะทำให้เกิดการเสียโอกาสในการลงทุนนะครับงบดุลจะช่วยทำให้เรามองเห็นพฤติกรรมตรงนี้แล้วปรับนะครับเพื่อให้เราสามารถนำเงินนะครับซึ่งเราใช้แรงทำงานเนี่ยเอาเงินมาทำงานเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งของเราต่อไปนะครับ สินทรัพย์นะครับหนี้สินแล้วก็ความมั่งคั่งสุทธิเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าก็อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับซึ่งสามารถตีเป็นมูลค่านะครับแล้วก็ ตีเป็นเงินสดก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าโดยเราจะมองสินทรัพย์ส่วนนี้มองที่ราคาตลาดนะครับอย่างเช่นบ้านเนี่ยราคาประเมินจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นราคาสินทรัพย์ประเภท บ้านนะครับอสังหาริมทรัพย์นี่ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจะสวนทางกับสินทรัพย์ที่เป็นประเภทรถยนต์นะครับจะมีค่าเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นเรามองทุกอย่างเราจะมองลงไปในงบดุลก็คือเป็นราคาตลาดนะครับ ส่วนเช่นเดียวกันการลงทุนหากเรามีการตาเรามีการลงทุนในตราสารทางการเงินก็ต้องใช้ราคาตลาดมาตรฐานอย่างเช่นหุ้นนะครับเราก็คงจะทราบว่าหุ้นเนี่ยจะมีราคาทุกวันทำการอยู่แล้วนะครับเวลาเราทำซึ่ง งบดุลจะเป็นลักษณะสิ้นไตรมาสสิ้นกลางปีหรือเป็นงบประจำปีอย่างนี้นะครับเราก็จะใช้ราคาสุดท้ายของวันของงวดตามที่เราตั้งการในการ ทำบัญชีไว้นะครับหนี้สินนะครับหนี้สินก็คือภาระผูกพันที่มีนะครับก็เมื่อกี้บอกไปแล้วจะมีหนี้สินระยะสั้นระยะยาวนะครับหนี้สินระยะสั้นก็จะดูหนี้สินที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนี้บัตรเครดิตต่างๆนะครับ ส่วนหนี้สินระยะยาวเกินปีส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาของ เอ่อเป็นสินหนี้สินของพวก บ้านหรือรถยนต์นะครับซึ่งในฝั่งหนี้สินเนี่ยเราจะใช้ราคา คงเหลือนะครับในการลงใน งบดุลนะครับหนี้สินคงเหลือเท่าไหร่นะครับเราผ่อนบ้านไปแล้ว สามปีห้าปีหนี้คงค้างเท่าไหร่เราจะใช้ราคาจริงนะครับในการลงในงบดุลฝั่งหนี้สิน นะครับซึ่งเมื่อเราเอาหนี้สินกับมาหักออกจากสินทรัพย์นะครับเราก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธินั่นเองนั่นหมายว่าเป็น ความมั่งคั่งหรือสินทรัพย์ที่เราเป็นเจ้าของโดยแท้จริงนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราอยากได้จากตรงนี้คือสินทรัพย์ที่ปลอดภาระนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีสินทรัพย์ ที่ปลอดภาระแล้วเซ็นความมั่งคั่งก็คือคุณเต็มร้อยนะครับครับวันนี้มีตัวอย่างที่เป็นงบดุลนะครับเป็นตารางมาให้เราเพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับก็แต่ละงบดุลของแต่ละบุคคลก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ อยากให้แบ่งส่วนนะครับในแง่ของสินทรัพย์นะครับจะมีสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับสินทรัพย์สภาพคล่องก็จะเป็นสินทรัพย์ที่ สามารถเบิกถอนใช้ง่ายนะครับอาจจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์พวกนี้นะครับซึ่ง เราสามารถเบิกถอนได้ผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับได้ทุกวันเลยนะครับ ถัดมาคือสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับแล้วก็สินทรัพย์ใช้ส่วนตัวพวกนี้จะเป็นฝั่งของสินทรัพย์นะครับในฟากหนึ่งอีกฟากหนึ่งที่ของเป็นหนี้สินก็เป็นหนี้สินระยะสั้นระยะยาวเช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งส่วนบุคคลนะครับทีนี้ เเป็นตัวเลขเนี่ยมันอาจจะทำให้เรายังไม่เห็นภาพชัดนะครับก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำทุกอย่างให้เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ อันนี้จะเรียกว่า common size statement นะครับโดยเราจะนำสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยมาตีเป็นหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เอา แต่ละส่วนมาดูซิว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ที่มีนะครับยกตัวอย่างเช่น ในภาพเนี่ยเรามีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าดีนะครับเนื่องจากว่ามีมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนหรือได้รายได้เสริมจากสินทรัพย์ลงทุนเหล่านี้นะครับในขณะเดียวกันในฝั่งของ หนี้สินนะครับมีอยู่โดยรวมอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่สูงมากนะครับแล้วก็ในแง่ของสินทรัพย์เนี่ยมูลค่าตลาดอย่างที่เราทราบนะครับเราสามารถนำไปกลบเพื่อในกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถนำไปชำระหนี้ทั้งหมดได้นะครับต้องถือว่า statement อันนี้ค่อนข้างจะมีงบดุลที่ค่อนข้างดีมีความมั่งคั่งอยู่สูง ในงบการเงินส่วนบุคคลนะครับอีกฟากหนึ่งคือเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองของแต่ละบุคคลนะครับว่ามีรายรับจากทางไหนบ้างนะครับมีรายจ่ายอย่างไรนะครับซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมนะครับว่าเรามีรายรับจากไหนนะครับอย่างเช่นอาจจะมีรายรับจากการทำงานนะครับมีรายรับจาก สินทรัพย์การลงทุนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันฝั่งพฤติกรรมการใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้เราทราบไปแล้วค่าใช้จ่ายประจำนะครับก็เป็นเรื่องค่าผ่อนต่างๆที่มีนะครับค่าใช้จ่ายผันแปรอันนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าเรานะใช้เงินไปในส่วนไหนค่อนข้างมากนะครับมีส่วนไหนนะที่เราจะลดได้ไหมถ้ามันไม่จำเป็นนะครับซึ่งถ้าเกิดสามารถลดค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายผันแปรได้นะครับเราจะมีโอกาสที่มีกระแสเงินสดเป็นบวกนะครับเพื่อที่เราจะไปต่อยอดในการลงทุนได้ในอนาคตต่อไป นะครับโอเคทีนี้ของกระแสลบงบกระแสเงินสดนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับเงินสดรับเงินสดจ่ายนะครับเงินสดรับเนี่ยก็จะเป็นทั่วๆไปถ้าเกิดนึกได้เราก็จะนึกถึงเรื่องของ รายได้นะครับตามเกณฑ์สรรพากรที่มีแปดวงเล็บนะครับไม่ใช่เป็นรายได้จากการทำงานค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าลิขสิทธิ์นะครับหรือรายได้ดอกเบี้ยต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนประกอบของกระแสเงินสดรับนะครับในขณะที่กระแสเงินสดจ่ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การใช้จ่ายสามส่วนนะครับการออมการค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายผันแปรนะครับส่วนที่เหลือมากน้อยก็คือว่าถ้าเงินสดสุทธิเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับหากกระแสเงินสดเป็นบวกก็จะมีโอกาสที่เราสามารถไปต่อยอดความมั่งคั่งของเราได้ในขณะเดียวกันถ้ากระแสเงินสดเราเป็นลบนะครับเราจะต้องหาวิธีนะครับหนึ่งคือเพิ่มรายได้นะครับหรือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงไปเพื่อให้กระแสเงินสดกลับมา อย่างน้อยก็คือเป็นบวกนะครับเพื่อจะให้มีโอกาสไปต่อยอดหรือสามารถอยู่รอดได้ในชีวิตนะครับ อันนี้เป็นงบตัวอย่างของงบของ บัญชีกระแสเงินสดนะครับก็คือมีการกระแสเงินสดรับนะครับว่ารายได้มาจากส่วนไหนบ้างนะส่วนนี้ก็จะมีรายได้จากของการทำงานนะครับแล้วก็มีรายได้จาก การลงทุนนะครับแต่ขณะเดียวกันก็จะมีกระแสเงินสดจ่ายนะครับก็จะมี เรื่องของอันนี้จะเยอะหน่อยนะครับรายจ่ายก็มีหลากหลายนะครับมีค่าใช้จ่ายคงที่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับการชำระคืนหนี้ประมาณนี้นะครับอาจจะมีเรื่องของการจ่ายเบี้ยประกันนะครับซึ่งเป็นรายปีรายเดือนอันนี้แล้วแต่ตกลงนะครับในขณะเดียวที่ค่าใช้จ่ายผันแปรนะครับก็จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยมันก็จะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นประจำหรอกนะครับอย่างเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะครับเรื่องของ การเดินทางในบางครั้งการท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้มีความว่าท่องเที่ยวต้องมีทุกเดือนทุกวันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลเช่นกัน นะครับก็อันเนี้ยเราทำเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับว่ารายได้รวมเป็นหนึ่งร้อยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในรายจ่ายแต่ละแต่ละช่องเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเราจะไปสามารถมองว่าโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายผันแปรหากมีมากเกินไปอย่างเช่นกรณีเช่นค่าสินทรัพย์ฟุ่มเฟือยค่าสันทนาการต่างๆที่ไม่จำเป็นอันเนี้ยถามว่าควรมีไหมก็ควรมีนะครับแต่ควรจะปรับให้อยู่ในความเหมาะสมนะครับไม่ให้ทำให้รู้สึกว่าวิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะในวัยที่ อย่างไรตั้งต้นทำงานเนี่ยเงินค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะมีค่อนข้างสูงนะครับก็ไม่ถึงขนาดต้องไปปรับจนกระทั่งทำให้เราต้องเสียระบบเสียชีวิตส่วนตัวไปนะครับแต่ควรจะมีให้เหมาะสมนะครับในขณะเดียวกันหากเป็นวัยที่เกษียณหรือว่าใกล้เกษียณส่วนที่ต้องเตรียมไว้คือเงินโดยเฉพาะเรื่องของค่ารักษาทางสุขภาพนะครับอาจจะต้องมีเงินส่วนตรงนี้เตรียมตัวหรือจะต้องมีมากขึ้นเพราะเราต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นเช่นกันครับ ทีนี้พอเรามานั่งรวมนะครับสังเกตดูนะครับนี่คืองบดุลแล้วเรามองดูว่ากระแสเงินสดรับกระแสเงินสดจ่ายตอนนี้ยังเป็นบวกอยู่หรือไม่นะครับก็อันนี้ถือว่าเงินสดรับยังพอมีอยู่บ้างนะครับยังมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหนึ่งก็คือ ยังสามารถลงทุนอย่างน้อยนะครับก็ยังสามารถลงทุนเพิ่มได้บ้างแหละนะครับจากที่มีเดิมอยู่เดิมแล้วนะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่สามารถลดลงได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายผันแปรตามที่แจ้งไปสักครู่นี้โอกาสที่กระแสเงินสดเป็นบวกและนำไปลงทุนต่อยอดได้ก็ยังมีได้มากขึ้น นะครับ ทีนี้มันมีการวิเคราะห์อัตราส่วนต่างๆซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า อยากให้ทุกคนได้ลองทำงบในตารางเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อเราให้เห็นทราบก่อนว่า แต่ละสินทรัพย์แต่ละช่องของเราเป็นอย่างไรเราถึงจะมาวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินตรงนี้ได้ นะครับซึ่ง จะนำมาให้ดูในแง่ของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น สภาพคล่องนะครับสินทรัพย์สภาพคล่องเรามีเท่าไหร่นะแล้วก็เรามีหนี้สินระยะสั้นหนี้สินระยะสั้นก็คือกลุ่มที่เป็นพวกบัตรเครดิตหรือระยะสั้นไม่เกินหนึ่งปีนะครับเราส่วนตรงนี้เราควรจะต้องมีอัตราส่วนอยู่ที่มากกว่าหนึ่งเท่านะครับเพราะกรณีนี้ มันหมายความว่าถ้าเราเองเอ่อเกิดเหตุที่ ไม่คาดฝันนะครับยังมีสินทรัพย์ที่จะสามารถนำไปชำระหนี้สินระยะสั้นนี้ได้หรือไม่นะครับส่วนอัตราสภาพคล่องพื้นฐานต้องบอกว่าโดยโดยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและตอนนี้จะเห็นได้ชัดนะครับก็คือเดิมปกติเรามองที่ควรจะมีนะครับสภาพคล่องอยู่ประมาณ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายรวมนะครับก็คือหมายว่าถ้าคุณมีรายจ่ายต่อเดือนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทคุณควรจะต้องมีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย นะครับแต่ในภาวะที่เราเห็นปัจจุบันนี้เหตุเหตุไม่คาดฝันบางครั้งสินทรัพย์สภาพคล่องตรงนี้อาจจะต้องมีถึงหนึ่งปีนะครับก็อยู่ที่สถานการณ์แหละแต่โดยเฉลี่ยผมคิดว่า ควรจะให้ไว้ที่ประมาณ หก เท่าของค่าใช้จ่ายรวมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์หนี้สินนะครับการวิเคราะห์หนี้สินเนี่ยก็ต้องมองว่าหนี้สินไม่ควรจะมีเกินครึ่งหนึ่งนะครับสัดส่วนควรจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบ กับสินทรัพย์ที่มีนะครับความมั่งคั่งห้าสิบหนี้สินนี่ห้าสิบเนี่ยจะอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะนะครับแต่ถ้าไม่มีเลยจะดีที่สุดนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้นะครับยิ่งหนี้สินอัตราส่วนเนี่ยยิ่งน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดี นะครับแล้วก็จะมีอัตราส่วนต่างๆซึ่งเราจะมองว่าเงินชำระคืนหนี้สินเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่าย ประจำนะครับซึ่งเราจะมองว่าถ้าเทียบกับรายรับรวมแล้วเนี่ยมันมีไม่ควรจะเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราสามารถนำตัวเลขในตารางต่างๆมาใช้ในการสรุปหรือวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของตัวเองได้ นะครับเช่นเดียวกันเรื่องความมั่งคั่งนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือกระแสเงินสดที่เป็นบวกนะครับเพื่อมาต่อยอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการออมการเงินการลงทุนเนี่ยอยากให้มีการอัตราการส่วนการออมไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่อยากให้ ลองพิจารณาดูก็คือว่าเรามีรายรับเท่าไหร่ออมหรือลงทุนก่อนแล้วค่อยไปใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นส่วนกลับจากที่บอกว่าหักรายรับหักรายจ่ายแล้วค่อยไปออมนะครับลองเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนจากการมีรายรับเท่าไหร่ออมหรือลงทุนก่อนแล้วค่อยนำไปใช้จ่ายนี่เป็นการปรับพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับ